สวัสดีจ้า แม่ชบาเฮ็ดหยังจ้า
ฝานบักหุ่งจ้ามื้อนี้สิตำบักหุ่งจ้า แม่ชบาสิตำบักหุ่งอั่น
ตำบักหุ่ง
จ้า
จ้าตำบักหุ่งกินเที่ยง
เด็กเฮียง
อ่ะสวัสดีจ้าเด้อ
จ้า
ออกไปแม่หมอ
สวัสดีจ้าเด้อ
เจ๊จ้า
เขาเจ้าของนะ
มันต้องไม่ต้อง
มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า แม่ชบาสิตำบักหุ่งกินเที่ยงจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภุสุคนจ้ามื้อนี้กลับมาพ้อกับแม่สบายแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บมื้อนี้แม่ชบาพามากินตำบักหุ่งตำบักหุ่งอีกแล้วตำบักหุ่งข้าวปุ้น อันถาดอาจสิเรียงเดิงเรื่องด่างล่ะอาจอาจสิเห็นถาดถาดหัวซักลงตารางก็สิเป็นไปได้อยู่เนาะจ้ะเพราะว่าอั่นอุปกรณ์บ่พอทำหุ่งแซ่บผักบ่มีพอตอมแล้วก็มีอั่นหนังปลาเนี่ยก่อนนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้งทอดแล้วการไข่เห็นบ่นี่ไข่ไข่เอามาโซ่ซื่อๆหั่นล่ะสองหน่วยหน่วยหนึ่งสิกินอยู่บักเขือก็มีอยู่สองหน่วยแล่นไปเก็บไว้อยู่สวนบางงานนี่มาจ้ามากินกับแม่ชบาจ้าก้อนเขากับก้อนไงอยู่เด้อเพิ่นน้อยก็หัวหน่อยนึงมันก็บ่ได้ดอกก็หัวหน่อยนึงดอกหัวใหญ่ของเขาเลยส่งหน่อย
มา
เออจวงใช่ไหมทำจ้ะมากินน้ำมากินแล้วก็สิบ่สวงง่ายเนาะยายพี่เตยเป็นใครด้วยน่ะได้ไปใกล้พี่เตยได้ไผก็ได้ยังไม่ออกจางยังทำหัวนี่ของจางบ่เอายังปลาแดกบ่
จางบ่เนี่ย เอาน้ำปลาบ่ปลาแดกตาเป๊ปซี่
จางพะนะพูดต่ำนะตอนต่ำก็ซิมอยู่เด้
ปลาแดก โอ้
ฮะ
ปลาแดกตาเป๊ปซี่บ่ได้นี่
ข้าวนอนกินขนม
บ่ถ้าคลุกใส่นี้มันสิแซ่บเด้ยาย
หืม
ถ้าคลุกใส่นี้มันสิแซ่บ
ตำไส้ใบยังอ่ะใบกระเทียมข้าวเที่ยงกันเขาก็มักแต่ว่ามักเอาซอสๆด้วยกับน้ำปลานะ
ปลาแดกแซ่บเจ้าของซิมมึง
เนาะ
มันมันออกหวานๆเลยนะ
ปลาแดกนั่นก็
แม่พยอม
มา
บ้านน้านางที่เขาไปซื้อมานั่นน่ะ
ที่ว่าห้องไปซื้อของมาปรากฏเจ้าก็
สี่สิบบาท
ขวดหนึ่งมา
ถุงเป็นถุงมา
เอ้ามันก็เป็นถุงมาเนาะ
ถุงอืม
อืม จ้ำน้ำ
เดี๋ยวเขาไปอุดรเดี๋ยวเขา อั่น สิซื้อมาให้ซิม เลาว่าอันนี้ของปลอม
ไผว่า
ยาย
ได้แล้ว
ยายเขาไปกินตำบักหุ่ง
แล้วว่าที่เจ้าของซื้อมาเป็นถุงน่ะ
อืม
ของปลอม
อืม
อ๋อ
มีของปลอมและของแท้
เฮ็ดใดเราก็สิได้กินของแท้ซั้นน่ะ
ค่ะ สั่งเลา เลาบ่ได้ราคาเกินหกสิบห้าบาท
บ่แม่นเขาเอามาแต่ไส
เลาขายตำบักหุ่งมาสามสิบปีแล้ว
เราใส่แต่ปลาแดกแม่นี่น่ะเอ้ามันคือบ่ต้มเอาหึ
เลาบ่ได้ปรุงเลย เลาว่าเอามาแล้วมาเทแล้วก็ตำเลยแซ่บ
อืม เราใส่แต่ปลาแดกแม่อันนี้ตำ
อืม แถวบ้านเราบ่มี
อืม เพราะว่าอันนี้ปลอมนะติ
อืม
เอ้าเจ้าของสิสั่งนำเลาแบบใดเลาส่งมาให้บ่
หือ คันเข้าไป
โอ้ เจ้าของไปหยังก็สิได้ไป
ขอนแก่นจ้ะ
โอ้มันเลยอุดรไปอืม เอาขึ้นมาแล้วถ้าเตย วิน ถามอย่างดีติ เขาว่าถ้าเตยแล่นอ้อมไร่นี่ รอบหนึ่งเซาวินเลย มันสิกระปรี้กระเปร่า ฮะ แสบคอน่ะมันทันได้เซาเนาะ มันตลาดบ้านเราบ่มีติ
อืม เลาบอกว่ามีอยู่แต่ว่ามันอยู่ใน
เอามาคือบ่
Big C
บ้านเราน่ะ
อืม อือ แถวบ้านเราบ่มี เข้าไปเบิ่งแล้ว
บ่ อยู่ใน Big C นี่คืออยู่ไส Big C ใด
น่าจะเป็นอุดรว่ะ
อืม เจ้าของเคยเห็นสลากมันอยู่บ่
ถุงนำเลาบ่ ถุงคือกันนี่ล่ะ สีเขียวคือกัน แต่ว่ามันสิมีของแท้กับของปลอมเลาว่าน่ะ มันบ่มีดอกถุงละสี่สิบบาทเลาว่า
ว่านะ
อืม หกสิบห้าบาท แต่ว่ามันเป็นถุงใหญ่
โอ้
เลาว่า
แม่นอยู่บ่ยายบ่แม่นเขาเฮ็ดสองขนาดบ่
หือ
บ่แม่นเขาเฮ็ดสองขนาดหวา
บ่รู้อะ บ่รู้ หรือเลาบ่เห็นของเขาแล้วเลาเลยว่าของปลอมมั้ง
เนาะ
อืม
แม่นบ่ซั้นเจ้าของว่า
อืม
หกสิบบาทมันแพงเขาอาจจะเฮ็ด
เพราะว่า
อืม ขนาดน้อยก็ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น อันนี้สี่สิบพู้นเนาะ
อืม น้องกรอยู่กับไผอยู่เนี่ย
คนเดียว อืม
กินทำแม่นางคือว่าอยากคักแท้อื้อ
<coughs> มันหนามอะ
เขากินแล้วเมื่อวาน
สมพอเพิ่น เพิ่นนิ่งเฉยแม่เตย
จนว่ากินบ่ได้ <laughs> งามพองำนะ
งับได้
อืมก็บ่กินข้าวนี่แล้วนี่
อืม
ข้าวไม่มัวมั้ง
หั้นล่ะมันสิได้จำ
<laughs>
<laughs> <laughs> สิบ่ได้เฮ็ดไหม้หม้ออีก แป๊บเดียวหนึ่งเดะ
ไหม้แล้วติ
อืม
ยายติ๊กเพิ่นจ่ายค่าน้ำบ่
อืม
อืมเพิ่นบึกอืมหินลงหันเด้เนาะ
ผู้ใดเอาไปขายบักเขือน่ะ
หือ
ผู้ใดเอาบักเขือไปขาย
ขายเสร็จบ่ได้เอาไปขายเอาไปให้น้องอ๊อฟ
เจ้าของว่าเก็บเมื่อวานเนี่ย
เก็บมื้อวานน่ะเก็บไปให้น้องอ๊อฟน่ะ
อืม
กระตาบักใหญ่เข่งอะแหมเข่งใหญ่ๆเต็ม
คือบ่เก็บไปขาย
รอบนี้อะยายดาไปฮอดแล้วมื้อเช้านี้
บ่แม่น เอาขายนำบ้านเรานี่แหม
เอาไปขายตลาดน้ำมันเราบ่ได้ขาย
ขายเถอะ บ่เอาไปขายเนาะ
อืม เอาไปขายแบบใดอีเมอันเนี้ย
มีไว้นำยาย เฮ็ดเป็นถุงอืม
เอาไปขี่รถขายบ่
ถุงละสิบบาท บอกแต่เขาขายปลาส้ม บักเขือบักหลายบ่เอาไปขาย
เอาไปขายส่งเพิ่นแหมโลละสิบห้าบาท
อืม ถามยายจ่อย เลาเอาตลอด เขาซื้อมาซาวบาท
อิหยัง
ในตลาด
บ่เชื่อบ่
เรามาขายซาวบาทเบิดเลย
เอายายคือตลาดแต่เพิ่นใส่อั่นสารพิษบ่
อันนี้มันบ่ได้ใส่เนาะ
แม่น
เขาบ่ได้ล้างเดะเนี่ย
อันนี้ปุ๋ยกันปุ๋ยอินทรีย์แหม
อืม
ปุ๋ยเฮ็ดเอามันปุ๋ยอั่นเคมีพร้อมปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อมาตลาดจักเพิ่นใส่บ่ใส่เนาะเราก็บ่รู้
ผักนี่นะเป็นหยังคือบ่เอาไปขาย
มัดละสิบบาทติ
ห้าบาท
ห้าบาทบ่
อืม ยายนุ
ยายน้อยเลาเฮ็ดมัดละห้าบาทบ่น่ะ
อืม
เพิ่นเอาค่าน้ำมันเนาะนอนไป
อืม
แม่นหยังวะ
แซ่บ
ตักตำบักหุ่งบ่
อืม หิวนะ
หิวข้าวติ
อืม
มังกรต้มมาม่ากินไปบัดนี้เรียบร้อยบ่
ไปลักเขียดให้เขา นอนอยู่ในเรือน
ว่าไปซ่าบ่
เขาเอิ้นก็ทำท่าหลับ
อืมตำบักหุ่งแหม เอามาอีก อือ เออ คือเป๊ะคักแท้บัดนี้ เป๊ะคักเป๊ะแน่
หือ
มื้อหยังบัดนี้ น้ำฮ่องเต้เข้าตา
บ่
บ่
ยายนิดคือนานมาแท้บ่
เขาว่าน่าสิท่าให้ออก
บ่ออก
โดนจัง
อืม ข้าวสมองเนาะ ยายเลาน่าสิปลูกบักพริกนำเนาะ
หือ
บักพริก
บักพริกมันปลูกยาก
บ่
อืม มันน่ะ มันโลนเบิด บ่ซั้นใบมันก็สิกูด เน่า เพราะฉะนั้นบักพริกที่เรากินอยู่น่ะ เขาสิใส่ยาอย่างหลายเลย
แม่น
อืม มันดูแลยากบ่คือผักชนิดอื่น ปลูกไปแล้วมันโลนเบิดแหม มันโลนถิ้มซื่อซื่อนี่ ปลูกบ่หลายดอก ปลูกจักต้นเนาะ บักหุ่งต้น ต้นเพียงหัวเข่านี่ล่ะ ด อั่น หน่วยดกกากซากอยู่แหม หน่วยย้วยลงดินเลย
อยู่ไส
อือ ใช่ ยายของไผ เตยของเตยเดะนี่ อืม ของเตยอีหลี
ฮัลโหล
เขาก็ว่าไอ้มั่งโทรมาหาเขาเฮ็ดหยัง
ฮัลโหล
มื้อเช้าน่ะ
พี่อ้อ
เขาเลยโทรกลับ อย่าลืมซื้อยาเขียวใบโพธิ์เด้อ
มันขึ้นยามมื้อแลงยาม
มื้อเช้านี้บ่
ไอ้มั่งมื้อเช้านี้
อันยามมื้อเว็นบ่มันบ่มีไข้ อืม
เขาเลยไปถามเตยว่าซื้อยาเขียวใบโพธิ์มาเฮ็ดหยัง เป็นไข้ออกตุ่มยายว่า <laughs> เตยเปิดตุ่มให้เบิ่ง
เร็วเร็ว
หาตุ่มก็บ่เห็นจักตุ่ม
เตรียมเร็ว
เขาเลยบอกว่า ไปรื้อเสื้อขึ้นเบิ่งในกระจกดูมันมีบ่ <laughs> ก็ยังหาบ่เห็นอีก
มันน่ากลัว
ในมั่งอยู่บ้าน
อือ เอาไปกินเบิดนะยายเสียดาย
กินทำไมเจ้าของน่ะ
หือ อิ่มเหรอ ไอ้มั่งไปก้นดิน โอ๊ะ ไปแก้ดิน
ไข้ธรรมดานี่แหละ เออเออ
หมอญี่ปุ่นเขาบ่อยากให้ยาเดะ เขาอยาก อั่น ให้เซาเองนะ ให้ร่างกายมันสร้างภูมิต้านทานมาเองนะ
อุ๊ย สิว่าถาดกวมแท้ๆแน่นอนล่ะนี่
ความเนาะ มันจะเป็นคลิปฮา เอาอิ่มบัดนี้ อิ่มแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ